สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทนะครับรถเราต้องล็อกอยู่แบบนี้นะแล้วก็กดปุ่มบนสุดครับค้างไว้ปุ่มบนสุดเลย สามวิครับ สามวินาทีสตาร์ทเลย ครับประมาณนี้นะ
แต่ต้องล็อกไว้
ล็อกไว้ก่อนต้องล็อกไว้นะครับแล้วก็ถ้าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องเสร็จปล่อยไว้แบบนี้เลยไม่ใช้รถในสิบนาทีมันจะดับเองเลย ผมจะดับเครื่องมันเองแต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเสร็จ เราต้องการขับรถเลยเรากดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับคือขับได้เลย นะครับแต่ถ้าเรายังไม่ได้คลายล็อกเช่นเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเก็บรีโมทใส่กระเป๋าเดินไปธุระมีคนมาทุบกระจกงัดรถเราเข้าไป มันจะส่งเสียงร้องแล้วก็ดับเครื่องยนต์ไปเลยถ้ามีคนเข้าไปในรถพยายามจะใช้รถเรานะครับ
ถ้าล็อกอยู่อะเหรอ
อ่าถ้าเราล็อกอยู่แบบนี้นะ
อ๋อ
คือถ้าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง ใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วเรายังไม่ได้กดคลายล็อก มันจะเข้ามาในรถแล้วใช้รถไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นการขโมยด้วยมันจะดับไปเลยนะครับ ก็ ตัวระบบสตาร์ทเครื่องนะครับ ใช้ปุ่มบนสุดสตาร์ท หลังจากสตาร์ทเสร็จถ้าเราไม่ใช้รถสิบนาทีดับเองหรือเราต้องการดับก่อนสิบนาทีใช้ปุ่มเดิมครับบนสุดกดค้างไว้
อืม
ห้าวิดับไปเลยนะครับ ตัวปุ่มนะครับดูฝั่งนู้นเลยครับตัวปุ่มนะครับถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะปุ่มอยู่ตรงนี้ ต้องเหยียบเบรกด้วยครับ
อือฮึ
พอเหยียบเบรกจะมีไฟติดขึ้นมากดหนึ่งครั้งสตาร์ทเครื่องครับ
อืม
แล้วก็ในระหว่างนี้ถ้าเราขับรถเขาก็จะล็อกประตูอัตโนมัติให้เลย นะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่มีผู้โดยสารอยู่ในรถใช่ไหมครับเราไปธุระเราต้องการแวะปั๊มเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย ไม่ต้องดับเครื่องได้ครับปล่อยไว้งี้เลยปิดประตูสนิททุกบานครับแล้วล็อกไว้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวลองปิดประตูดูก่อน
อือฮึ
ปิดสนิทปุ๊บ อ่ะเอารีโมทล็อกไว้ได้เลยครับเราเดินไปธุระได้เลยสตาร์ทไว้อย่างนี้ได้เลย
อืม
ไม่ต้องดับเครื่องครับเอารีโมทไปด้วย
อืม
สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้ ถือรีโมทไปไกลจากรถแค่ไหนก็ได้เครื่องยนต์ไม่ดับนะครับ
อืม
สตาร์ทไว้นานแค่ไหนก็ได้ไม่ดับนะครับแล้วก็กลับมาจะขึ้นไปขับรถต่อกดคลายล็อกครับ ประตูเปิดขึ้นไปขับต่อได้เลย ไม่ต้องดับเครื่องครับสตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย
ถ้าสตาร์ทในรถ
ใช่ครับ แล้วก็ ดับเครื่องยนต์นะครับต้องเหยียบเบรกด้วยนะถ้าไม่เหยียบเบรกไม่ดับ
อืม
กรณีที่เราสตาร์ทเครื่องไว้ปิดประตูล็อกรถเดินไปเข้าห้องน้ำหรือไปธุระถ้าในรถมีเด็กมากดปุ่มเล่นมันจะไม่ดับครับเออมันจะอยู่นี้เลยไม่ดับเลย
อืมโอเค
ถ้าจะดับคือต้องเหยียบเบรกแล้วกดคาอย่างนี้ถึงจะดับครับ
อือฮึ
แล้วก็ตัวปุ่มนะใช้แทนกุญแจรถแทนกุญแจรถคือถ้าเราจะเปิดวิทยุนะครับหรือจะขยับคันเกียร์ นะครับหรือจะเปิดไฟหน้าปัดอะไรพวกเนี้ยโดยไม่สตาร์ทเครื่องเราไม่ต้องเหยียบเบรก
อือฮึ
ถ้าเราเหยียบเบรกเป็นการสตาร์ทแต่ถ้าเราจะแบบสมมติว่านั่งรอคนอยู่ที่รถเราไปธุระแต่เราไม่ได้ไปไหนเราจะนั่งฟังเพลงอยู่ที่รถก็กดเลยไม่ต้องไม่ต้องเหยียบเบรก
อือฮึ
อ่าวิทยุเปิดได้กดครั้งที่หนึ่งกดครั้งที่สองไฟหน้าปัดติดหมดเลยนะครับกดครั้งที่สามปิด
อืม อือฮึ
นะครับถ้าสตาร์ทคือเหยียบเบรกกดก็สตาร์ทเลย
หนึ่ง
แต่ถ้าเรากดเข้าไปโดยไม่เหยียบเบรกมันจะเป็นเปิดไฟเฉยๆแต่ไม่สตาร์ทอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราสตาร์ทคือเหยียบเบรกกดเข้าไปสตาร์ท
หนึ่งสองสามอะไรนะหนึ่งฟังเพลงได้สอง
ครับ อ่าใช่ดูจากหน้าปัดได้ครับ ถ้า
อ๋อ
ถ้าเรากดเข้าไปครั้งที่หนึ่งมันจะเปิดได้แค่วิทยุ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับ กดเข้าไปครั้งที่สองเขาจะเปิดไฟหน้าปัดด้วย
ครั้งที่สอง อ๋อ
ครั้งที่สามก็จะปิด
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีการขโมยด้วย
อือฮึ
ถ้าเราล็อกไว้นี่คือสตาร์ทไม่ได้
อืม
นะครับ กดไม่ได้เลย ต้องคลายล็อกแล้วนะครับ สตาร์ทได้ ครับ